สวัสดีครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมลงไปแล้วหรือยังนะครับ ผมเก็บไว้ใน memory card <laughs> วันนี้ว่างก็เลยเอามาลงนะครับ อันนี้คือรังพักร่มของกระจาบทองนะครับ ตัวผู้นะครับ ตัวเมียก็มาพักเหมือนกันนะครับผม แล้วเขาก็จะทำไว้เวลาเฝ้ารังนะท่านผู้ชม คือเฝ้ารังที่มีลูกน้อยอยู่นะครับ แล้วก็รังแบบนี้ทำไว้เยอะนะครับ บางทีเนี่ยมีรังตัวเมียอยู่รังเดียวแต่ก็ทำไว้เยอะเลย กระโดดไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะครับ เนี่ยนะครับ <laughs> หัวทะลุ อันนี้ผมก็ได้ถ่ายไว้นู่นเลยนะครับ ผมก็ประมาณสักเป็น3เดือนแล้วมั้ง3เดือนที่แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็พอมีบ้างนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะมีวางไข่ไหมอะไรไหมนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ไปดูเลยนะครับผมมัวออกป่าหาผึ้งหามิ้มอย่างเดียวนะครับ ไปเจอธรรมชาติก็เก็บบันทึกมานะครับผมคลิปนี้ก็จะมีแต่กระจาบทองตัวผู้นะท่านผู้ชมนี่ครับ ส่วนเห็นลางๆนู้นอันนู้นเป็นกระจาบธรรมดาหัวเหลืองนะครับทำรังเขาจะทำรังแบบนั้นนะสวยที่ผมถ่ายไปประจำนะครับ เป็นรังยาวๆนะครับ ส่วนที่ขี้เหร่ที่สุดก็คือเนี่ยกระจาบทองนะครับอันนู้นกระจาบธรรมดาครับผมบ้านเราก็จะเห็นอยู่ประมาณสัก3กระจาบนะกระจาบทองกระจาบอกลายนะแล้วก็กระจาบธรรมดารังสวยสุดก็คือกระจาบธรรมดาครับท่านผู้ชม ส่วนกระจาบทองก็ทำคล้ายๆกับนกกระจิบนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นกระจาบอกลายนะครับ อันนั้นทำโอเคเลยแน่นหนานะครับ สวยเหมือนกับจาบธรรมดาหัวเหลืองนะครับผมที่หลังยาวๆนะ แต่เขาจะเล็กกว่าแน่นกว่า เขาจะทำแบบอยู่เลี่ยน้ำกันนะครับผมส่วนมากไมยราบยักษ์เนี่ยนะครับผม แล้วก็ปากเนี่ยคมมากนะครับเตียนหมดนะครับผมเขาจิกจิกทิ้งหมดนี่เป็นกิ่งต้นไมยราบยักษ์นะฮะไม่ใช่ตัวเดียวนะท่านผู้ชมที่ผมถ่ายอยู่ในคลิปนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แต่หลังตัวเมียนะมีเป็น10นะครับ มีเยอะครับเสียงนกให้เจียวจ้าวหมดนะครับ ตรงกลุ่มนี้นะครับ มีทั้ง2กระจาบหรือ3กระจาบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นเพจของผมอีกแหละนะครับพานมังกรกำแพงเพชรนะครับเพจพานมังกร แต่ผมมาสร้างเป็นเพจธรรมชาติครับเพราะชอบส่วนตัวนะครับ เจอนกแมลงต่างๆผมก็จะบันทึกมาถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม บางทีเรามองตาเปล่าเนี่ยมองไกลๆมันไม่ชัดเจนนะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับในตัวผมนะครับ ก็คือว่าเวลาเรามองในภาพหรือว่าในจอที่เราถ่ายอยู่เนี่ย ผมว่ามันชัดเจนกว่านะครับ เราได้มีโอกาสที่ไปนั่งถ่ายนั่งเฝ้าซูมถ่ายอะไรเงี้ยนะครับ บางทีก็ซุ่มอยู่นะครับ บางทีก็ไกลอยู่ บางทีก็ใกล้นะครับ แล้วแต่ ถ้าตรงไหนติดถนนเนี่ย โอเคเราอยู่ได้ใกล้นะได้นะครับ เพราะว่านกมันจะไม่ตื่นเรา คือรถวิ่งตลอดอะไรเงี้ย แต่ถ้าตรงไหนที่เป็นป่านกจะเปรียวนะครับ คือเข้าใกล้ยากหน่อยหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็ทำไม่ห่างหลังนะท่านผู้ชม ไม่ห่างหลังที่มีตัวเมีย มีลูกนะครับ หรือบางหลังก็ไม่ห่างหลังที่ตัวเมียฟักไข่อยู่นะครับผม ขยันสร้างครับผม เห็นไหมฮะรังตัวเมียอยู่แห้งๆเนี่ยนะครับ มีลูกมีไข่แล้วนะครับ แล้วตัวผู้ก็จะสร้างตรงนี้ที่นึงไอ้รังพักนะครับผม แล้วก็ไปต้นข้างๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละตัวขยันสร้างรังครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ สวัสดีครับ